สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเนาะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC สะใจสุดๆ หลังเพจดัง ยืนยัน บอสบิ๊กยอมทำสิ่งนี้ ลั่นทำถูกแล้ว ทำอะไร ปาดพี่น้อง คือว่าบอสบิ๊กยอมทำสิ่งนี้แล้วนะครับแม่นเฮ็ดอีหยังน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้เนาะครับพี่น้อง ล่าสุดเลยนะครับ ทางเพจดังก็คือเพจอีกี้ของแท้แอปแอแอปแอเนาะครับพี่น้อง เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ถึงบอสบิ๊กนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจอีกี้ของแท้แอปแอแอปแอเนาะครับ เพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้พี่น้องนะครับ โพสต์ว่า มาละโว้ยนะครับ ผู้ใหญ่บ้านบิ๊กไฟแนนซ์สองพันยี่สิบห้านะครับ อันนี้ก็เป็นการเซลนั่นแหละครับ ที่ก่อนหน้านี้ มีทั้ง ผู้จัดนะครับที่เพิ่นลงชื่อบอสบิ๊กผิดนะครับ เอิ้นว่าบิ๊กไฟแนนซ์นะครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็เลยแซวนะครับว่า ผู้ใหญ่บ้านบิ๊กไฟแนนซ์สองพันยี่สิบห้า จัดหนักจัดเต็มแล้วโว้ยนะครับ น่าจะถูกใจ FC หลายคน ที่ผ่านมาบิ๊กยังไม่เคยฟ้องใครนะครับ มีฟ้องแค่เรื่องขอจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตร ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่รอบนี้จัดหนักแน่ๆ เรื่องมันไม่จบก็ต้องทำ ถูกต้องแล้วน้องนะครับ เพจอีกีก็บอกว่าในเมื่อเรื่องมันบ่จบ ก็ต้องทำ ถูกต้องแล้วน้อง ฝั่งผู้หญิงเขายังทำเลย ใจดีกับคนที่ดีกับเรา มุแง่ว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ ก็คือเอาตรงๆนะครับบ่ต้องอ้อมค้อม นะครับบอสบิ๊ก ฟ้องครับรอบนี้พี่น้องนะครับ ก็คือบอกไงจัดหนักจัดเต็มนะครับบอสบิ๊กเวอร์ชั่นใหม่นะครับเวอร์ชั่นสองพันยี่สิบห้า ก็คือบอกง่ายๆพี่น้องปีนี้นั่นแหละครับ บอสบิ๊กเราก็บอกแล้ว นะครับว่าเราจะได้ขึ้นศาล บ่อยอยู่ได้ขึ้นศาลดุอยู่ปีนี้ เพราะว่าบอสบิ๊กจะไม่ใจดีแล้วนะครับพี่น้องบอปล่อยผ่านแล้วนะครับ ซึ่งทางเพจอีกี้ก็ได้ออกมายืนยันพร้อมว่าน่าสิถืกใจ FC หลายๆคนนะครับ เพราะว่า บอสบิ๊กนะครับเวอร์ชั่น สองพัน ยี่สิบห้า จัดหนักจัดเต็มนะครับ ประมาณนี้พี่น้อง เพราะว่าก่อนหน้านี้ใจดีมาตลอดบ่ฟ้องผู้ใดนะครับ ผู้ใดสิด่าสิว่ากะซามบ่เคยฟ้อง แต่รอบนี้เอาแน่นอนนะครับ ฟ้องแน่นอน ถ้าเพจอิกกี้ได้ออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้อง แสดงว่าเพิ่นต้องมีข้อมูลนะครับ อยู่แล้วว่าบอสบิ๊กนี่ได้มีการดำเนินการแล้วล่ะครับ ต้องมีการดำเนินการการฟ้องแล้ว เพจอิกกี้ถึงออกมาฟ้อง อ่าขอโทษครับ ถึงออกมาโพสต์แบบนี้ ถึงขั้นบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับ ใจดีนะครับ ควรใจดีกับคนที่ดีกับเฮานะครับ ผู้ใดบ่มักเฮาบ่ต้องไปใจดี เพราะว่าฝั่งผู้หญิงเขายังทำเลยนะครับ เพราะว่าฝั่งผู้หญิงกับฟ้องอยู่เด้พี่น้องนะครับ เพจอีกี้ก็โดนประมาณนี้พี่น้องนะครับ แต่เราก็ไม่รู้นะครับว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร ฝั่งผู้หญิงเขายังทำประมาณนี้พี่น้องนะครับ หลังจากนั้นก็เลยมี เอฟ ซี ครับพี่น้อง เข้ามาคอมเมนต์ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์นะครับ บางช่วงบางตอนสู่ฟังเนาะครับ ท่านนี้เพิ่นคอมเมนต์เพิ่นบอกว่า บอสบิ๊กเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบห้า เขาคือผู้บริหารและนักธุรกิจนะ ใครจะมาด้อยค่าเขาควรมีสติ พิจารณาคำพูดตัวเองด้วยนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาพี่น้องนะครับ ท่านนี้บอกว่า เย่เย่เย่เอาสักที ขอ เอฟ ซี ตัวยงนะครับ ที่เป็นทอมด้วยคอยแซะคอยด้อยค่าตลอดนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาพี่น้อง เอฟ ซี ท่านนี้บอกว่าสะใจนะครับ สะใจครับ เอฟ ซี ท่านนี้คอมเมนต์บอก กี้ฉันขนลุกแม่สะใจอีช้อยว่าซั่นครับพี่น้องก็ประมาณว่าสะใจอีช้อยยิ่งนักนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ท่านต่อมาเพิ่นก็บอกเพิ่นก็แนะนำพี่น้องบอกว่า ความใจดีใช้กับคนที่ไม่ชอบเรา มันใช้ไม่ได้นะครับ จัดหนักๆเลยน้องบิ๊กนะครับ แล้วก็อีกสองท่านพี่น้องนะครับ ท่านนี้บอกว่ากราบงามๆค่ะนะครับกราบบอสบิ๊กนั่นแหละครับพี่น้องกราบงามๆค่ะหงุดหงิดมานานแล้วนะครับ พอเห็นว่าสีฟ้องสีฟ้องแต่บ่ฟ้องจักเทียรอบนี้ขอกราบงามๆเลยนะครับหงุดหงิดมาโดนแล้วประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็ท่านสุดท้าย ท่านนี้บอกว่า ดีใจที่สุดตามด่าตามปกป้องจนบางทีแอบท้อนะครับ เรียกได้ว่า เอฟ ซี แต่ละคนนี่สะใจสุดๆเลยพี่น้องนะครับ ที่รู้ว่าบอสบิ๊กนี่สิฟ้องนะครับ เพราะว่าบอสบิ๊กใจดีมาโดนแล้วประมาณนี้พี่น้องนะครับ ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ